และนี่คือ 16 Ranger ของ รถโรงเรียน School Ranger 2024 ค่ะ
เย้ มาเข้าแผนกัน
ตอนนี้คนแรกที่ดิฉันจะถามเลย
แป๊บหนึ่ง
คุณเลโอคะ
ขอแบบว่าแนะนำตัวอย่างเป็นทางการได้ไหมคุณยาย
ได้ได้
เขามีท่ามาเขามีท่ามา
เอาขอโทษขอโทษขอโทษ
เขาซ้อมเขาซ้อมกันมาประมาณครึ่งชั่วโมงท่านี้
โอเค
เดี๋ยวขอเสียงกรี๊ดด้วยอ่ะพี่เลโอเชิญเลย
หนึ่งสองสามพวกเรา
School Ranger นี่
สวัสดีครับ
ผิดด้านเลโอผิดด้าน ฝั่งนู้นเพื่อน
อะไรอะไร
เป็นไง
ขอโทษด้วยนะครับทุกคน
ซ้อมครึ่งชั่วโมง
เออ
ได้แค่นี้เป็นไง
เป็นไงล่ะ
ดิฉันว่าคุณเลโอกับคุณนิกกี้ควรจะไปทำรายการใหม่ชื่อรายการรถพยาบาลนะคะ
อาจจะหรืออาจจะไม่รถพยาบาลอาจจะเป็นรถโรงแรมเลย <laughs> นะครับ เป็นยังไงล่ะ นี่คือโฉมใหม่นะครับของ School Rangers นะครับ เป็นไงครับ ถูกใจไหมเอ่ยเอ๊
ให้ตัวแทนเนาะให้ตัวแทนพูดถึงความรู้สึกที่ได้เข้ามารับบทบาทเป็น Ranger ของโรงเรียนกันสักหน่อย
ครับผม อ่ะ เราเตรียมตัวแทนไว้อยู่แล้ว
ได้สิ
เป็นตัวแทน gen ใหม่ดีกว่า ครับอ่ะ
ได้
ตัวแทน gen ใหม่นีโอน้องชาย เชิญครับนีโอ
ไม่ต้องดึง ไม่ต้องดึงจะดึงทำไม
นีโอครับเชิญครับนีโอเชิญครับนีโอครับ
เดี๋ยว
กูบอกว่าเชิญครับ
เขาบิเขากำลังบิวซึ้งอยู่
อ๋อโอเคโอเค
ยังไง โอ้โห
เขาแค่ให้พูดด้วยไม่ได้ให้เดินขึ้นหน้า
พี่ที่เตรียมไว้อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ คือวันนี้อยากจะบอกว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยมาเนี่ย
ครับ
พูดตามสคริปต์ก็ได้
เออ
หรือว่าจะเล่นมุกเล่นอะไรได้หมดนะ
เดี๋ยวลอง test ได้ไหม
นี่ถ้าเขาออกมาเนี่ย เสียงกรี๊ดตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ยิ้มไม่อะไรเลยนิโอ
ผมเศร้ามาตั้งแต่เช้าแล้วพี่ ผมคนอีสานไง
เฮ้ย คนอีสานทำไมถึงเศร้าน้อง คนอีสานร่าเริงไม่ได้เหรอ
โหพี่หกโมงเช้าพี่เรียกอะไรอ่ะ
ก็หกโมงเช้าไง
บ้านผมเนี่ยหกโมงเศร้า
ฮะ
เจ็ดโมงก็เศร้า
เฮ้ยเฮ้ยแปดโมงล่ะ
ตอนนี้ ก็ยังเศร้าอยู่
นี่ เบาๆประมาณนี้รายการนี้
ยิ้มยิ้ม
รายการนี้เน้นแบบเบา
ยิ้มยิ้ม
ไม่
ๆไม่
ไม่น่าตามรุ่นพี่มาเลย
ไม่ อันนี้คนอีสาน อยากดูคนใต้ไหมล่ะ มา น้องชายมา
อ่า
งานนี่ เป็นคนมาเดียวกันเลยเนาะ
คนเนี่ยคนได้ไหม
เฮ้ยพี่เป็นคนใต้เดี๋ยวคนที่ไหน
คนได้คนตะกอนนี่
คนคอนคนที่ธรรมราช
อ่าเงียบเลย
โอเคโอเคโอเค ไปไปไป
เงียบสุดๆ
รายรายการนี้เอายิ้มยิ้ม เอายิ้มยิ้มพอ
ไม่เอาฮามาก
คอนเซปต์คอนเซปต์ของเราคือ Ranger ใหม่แต่มุกเดิม
เลโอ
อะไรฮะ
ผมอ่านปากพี่ถาออกแล้ว
ว่า
ตามสคริปต์เลยตามสคริปต์เลย
โอเคอ่ะคุณดิโอพูดความรู้สึกหน่อยวันนี้ได้มาในฐานะ School Rangers ครับ
ก็เป็นตัวแทนของเพื่อนๆแล้วกันครับ ก็เห็นว่า Ranger รุ่นเก่าก็ปวดเข่ากันเยอะแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงพอคุณพูดว่าปวดเข่ากันเยอะแล้ว จริง ๆ คนที่ปวดเข่าหลักๆผมว่าน่าจะมีคนเดียว
ใครครับ
คุณออฟชุมพลปวดเข่าบ่อยคนนั้น
พวกเราพวกเราทั้งกี่คนนะ
สิบ
พวกเราทั้งสิบคนพวกเราทั้งสิบคนก็ดีใจที่จะได้รับช่วงปวดเข่าต่อ
ครับ
เหมือนกันครับใช่ก็ดีใจมากที่ได้มารับช่วงต่อพี่ๆทุกคนครับ
อืม
ดีใจมาก
เย
ครับผมอ่าพี่มาร์คคนใต้เป็นไงอย่าง
้
ครับผมก็ดีใจมากๆตอนตอนตอนแม่ก๊อตโทรมาบอกว่าเออจะได้เป็นพิธีกรอ่า
นี้
School Ranger เพราะว่าเราเห็นรายการนี้มาตั้งแต่แบบเด็ก ๆ แล้ว
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยครับถามแม่ก๊อตว่าเฮ้ยทำไมถึงเลือกพวกเราบอกว่า
ครับ
รายการนี้คัดคนที่หน้าตาลูก
อ่า
คือหน้าตาดีอะคัดคัดออก หน้าตาพวกเราคัดเข้า ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใช่สิเขาดูที่ความสามารถ
ก็ก็ดี ใช่ครับดีใจดีใจมากๆ
ครับ
แล้วก็อ่าพี่ๆเขาทำไปดีด้วย แล้วก็จะทำให้เต็มที่
จริงจริง
บอกกับเพื่อนๆไปแล้วว่าเอ้ยเราจะสร้างความสนุกให้กับทุกคนอย่างเหมือนเดิมแน่นอนครับ
ครับผม โอเคอ่ะพี่อาร์มต่อ
ครับ ก็ส่วนในเรื่องของคอนเทนต์รายการนะครับผม School Ranger นะครับก็พวกเราก็ยังจะเข้าไปทำกิจกรรมนะครับกับน้องๆในโรงเรียนนะครับเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมแล้วก็แปลกใหม่ขึ้นนะครับผมรูปแบบรายการของเราเนี่ยก็จะมีความเป็นวาไรตี้มากขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นแน่นอนครับทุกคนครับ
ครับ
ครับผม อ่ะพี่นิกกี้
ให้เจนใหม่พูดดีกว่า
คุณไม่โหจริง ๆ นี่คือสคริปต์คุณ
สตาร์กับวินนี่พูดดีกว่า
เพราะว่าคุณจำสคริปต์ไม่ได้คุณ
พูดดีกว่า เพราะว่า
อ๋อ โอเค
เมื่อกี้ผมเช็คเสียงกรี๊ดแล้วเช็คเสียงกรี๊ดแล้ว ของกูเงียบสุดเลย เอาสตาร์กับวินนี่ดีกว่า
บอกเลยว่าเขามาคนแรกยังไม่ได้เต็มตัว
อ่าครับผมก็อย่างที่บอกรายการนี้หลาย
อ๋อ
ๆ คนชอบอยู่แล้วใช่แล้วก็รุ่นพี่อย่างพี่เลโอพี่นิกกี้เนี่ยก็ทำให้ดีมากๆเลยก็เดี๋ยวพวกผม
ครับ
Ranger ใหม่ทุกคนจะทำให้เต็มที่เหมือนกันนะผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
เย้พี่นิกกี้ไม่ไม่เอาซะหน่อยเหรออ่ะพูดหน่อยวันนี้
วินนี่ด้วยวินนี่
อ่ะ
ครับ ครับผมก็อ่าเช่นกันครับก็ยังไงก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามนะครับผมเพราะผมก็รุ่นใหม่ก็จะทำเต็มที่แล้วก็อ่าทำดีที่สุดครับผม อ่าให้ดีไม่แพ้พี่ๆเลยครับผมฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
นะอ่ะยังไงครับเออนิกกี้สักหน่อย
นิกกี้ครับนิกกี้ ติดตามรถโรงเรียนได้ วันไหนเวลาไหนครับ
โอ้ยากเลยตรงนี้
ถ้าอยากรู้ว่า
คุณละค่ะคุณอยู่คุณบอกคุณพูด
School Ranger ติดตามเวลาไหน ฟอสบอกเข้าไปที่รถ
อ่ามาแล้ว
วันไหน รายการวันไหน
ฟอสน้องฟอส
ครับผม ติดตามได้
วันเสาร์นะครับผม
ครับ
เรียนรู้
เที่ยงตรง
วันเสาร์เที่ยงตรงนะครับพบกับรูปแบบรายการใหม่
อ่า
School Ranger พวกเราเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วสนุกปิ๊กปากยอกุ๊กกุ๊กแน่นอนนะครับผม
โอเคนะครับเอาฝากไว้เลยแล้วกันนะว่าคอนเทนต์ของ School Ranger 2024 นะครับที่มาเนี่ยก็คือเดี๋ยวคอนเทนต์ของเราตั้งใจที่จะไปใกล้ชิดนะครับกับน้องๆ ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะไปบุกถึงรั้วโรงเรียนทุกคนอย่างแน่นอนนะยังไงฝากไว้ด้วยครับ และพวกเราคือ School Ranger 2024 นะฝากไว้ด้วย สวัสดีครับ
ขอเสียงดังๆให้กับทั้งสิบคนนะครับ
เดี๋ยวให้ค่ะ
ขอ เดี๋ยวเมื่อกี้เขาบ่น
ขอบคุณครับ
อะไร
เมื่อกี้เขาบ่นว่าเสียงกรี๊ดเขาน้อยที่สุดเลยอะขอเสียงให้พี่นิกกี้นิดหนึ่งได้ไหมคะ
แป๊บนึงนะ นิกกี้อาจจะยังเบาอยู่ ข้างหลังเนี่ย โฟร์กับเจมีไนน์ดูอยู่
เด็กก็ไม่ของเธอเหรอ
ยังไง ไม่เอาทางตัวเองเลย
อะไรนะ เอเลโอ
อะไรเพื่อน
เขาถ่ายทอดสดอยู่กล้องจับหน้าเราเขากรี๊ดให้โฟร์กับเจมีไนน์อ่ะ
อ่า เออ
คนก็คิดว่ากรี๊ดให้เรานะ ใช่ไหมล่ะ
และนี่เลยนะคะ คุณนิกกี้เนี่ยนะคะ สาเหตุที่ทำให้เราต้องแบ่งเป็นสองทางนะคะ
เพราะว่าไม่ไงงานงานหยาบ
ยาวมาก อ่าใดๆก็ตามนะคะฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทั้ง
ครับ
16 คนนะคะ Ranger Generation ใหม่ของรถโรงเรียน School Ranger 2024 ค่ะ
ขอบคุณครั
ครับขอบคุณครับ
บ
พักผ่อนค่ะเชิญพักผ่อนนะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวคุณคุณเร็วไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะยังไงฝากไปด้วยแล้วก็รวมไปถึงคอนเทนต์เอ่อรายการอื่นๆนะคะ ทั้งออนไลน์แล้วก็ on TV นะคะ